โอ้เฮโยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ทีมรายการคิดเหนือใต้ทุกท่านนั้นนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ เอฟ เค Gaming คนดีคนเดิมนะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Oops I failed my math test นะครับ ก็เป็น map ที่น่าสนใจเพราะว่าเป็น map ที่แบบมีหลากหลาย ending นะ ซึ่งพี่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะที่แบบ เอ้ยไม่มี ending นั้น ending นี้ไม่มี bad ไม่มีดี มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออมึงตบตกไอเด็กอี อ้าวอย่าบอกแม่ผมเลยนะครับ ขอโทษพี่เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ คนเล่นเนี่ยก็สองร้อยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเกมแม่งน่าสนใจดี ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจอในเกมเลย Let's go boy. Oh fuck fuck โอ้ get F กูได้ F ไอ้เหี้ย F เออ เราจะต้องหาที่ซ่อนข้อสอบด่วนๆเลย โอ้ กูมีเวลาอยู่สามสิบวิ กูทำอะไรได้เนี่ย เออ ทิ้งในถังขยะแล้ว ไม่ไม่ไม่น่าจะดีอ่ะ กูจะซ่อน เออ อาจจะต้อง ปิดปิดไม่ได้ด้วยต้องเสียตังค์อีก ตายแล้ว อุ้ย อันนี้อะไร ซ่อนในตู้เสื้อผ้า อ่าฮะ ซ่อนในตู้เสื้อผ้าเลย อ่า เจ๋งเจ๋งเจ๋งซ่อนในตู้เสื้อผ้า เชื่อกู อย่างนี้คือดีเลย อย่างนี้เจ๋งเลย อ่าอาแม่กูกลับมาแล้ว ปีนปีน อืม อ่าฮะ อ่าแม่มาแล้ว สวัสดีครับคุณแม่ ผมมีเรื่องอะไรอยากจะบอกคุณแม่ครับ อ้อแม่ครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับผม เอ่อ รู้สึกวันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากเลยนะครับเนี่ย เอ่อหมายถึงแม่เหรอ เอ่ออะไรเจ๋งอะนะแม่ทำงานแล้วอืมไม่บอกแล้วกันนะวันเนี้ย อู้ เออ ผมก็ไม่รู้เกี่ยวมันนี่นะสินะ เอ่อ อะไรแม่ได้ยินเกี่ยวกับเอ่อเรื่องสอบผลสอบนะ มันอยู่ไหนล่ะ เอ่อ คือ เออเออ อืมผมไม่ได้มีมันนะ ฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวแม่จะไปนั่งเล่นๆที่โซฟาหน่อย โอเคครับแม่ ขอให้มีความสุขครับ อ่า แม่นั่งเล่นที่โซฟา อืม ใครโทรมาหาฉันนะ แม่ ถ้า อ๋อ เป็นครูของเจ้านี่ดีเองอ่านี่ใครล่ะครับ เอ่อ โทษนะครับ ผมเป็นครูของลูกคุณนะครับ พอดีว่าผมมีอะไรต้องคุยกับลูกคุณนะครับ พอดีว่าเขาเนี่ยสอบตกวิชาคณิตศาสตร์ อะไรนะ อืม เออเขาไม่ได้บอกคุณหรอครับ ไม่นะเขาเขาบอกคุณไม่มีคุณโกหกเออคือว่า เออผมขอขอให้มีความสุขในเย็นนี้นะครับ เออไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะจัดการแน่ อืมใบหน้าบึ้งตึงเนี่ย เอาละลูกชายตัวแสบ เออเออครับแม่ ไหนลองบอกว่าสิเกี่ยวกับเรื่องที่คุยกับครูน่ะอืม อืม เออผมขอไม่ spoil แม่แล้วกันนะครับวันนี้ บอกกูมา อืมก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ no shit มึงกลับมานี่เลยนะไอเด็กเฮียเออ เอาละ run run โอ้โอ้นี้เลยนี้เลย เออปิดประตูตีแมวเดี๋ยวลาปิดประตูตีแมว โอ้ shit บ้านกูบึ้มไอ้เฮีย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
อ่า รา ending โอ้โกหก เอาละหาที่ซ่อนในบ้านกันดีกว่า ล็อกประตูด้วย ทิ้งในถังขยะไม่น่าดีนะ โอ้ ทอดแม่งเลย งั้นเราก็ทอดมันเลยอ่า ทอดแม่งเลย อุ้ยควันลุกสู้เลย ทอดข้อสอบ อร่อยอร่อย ไอ้ยา โอ้เชิดแม่กลับมาแล้ว โอ้ยพ่อมึง อืมโอ้โหไม่นะ กูโอ้โหยังคาอยู่เลยเนี่ย ตายหาละกูทำไงดีเลยนี่ เออ เออ เออกูไม่ได้ซื้อสึนามิไง อ่าเออ อืมไม่นะ กูว่าไอ้เฮียไฟที่อยู่ข้างๆนั้นเออนั่นเป็นเสียงอะไรนะเออเออเชด เออ อูอูดำปีเลยอ่ะอูตายละ อ่าแล้วลูกทำอะไรนะลูก ไอ้ น่ากลัวมากเลยผมก็กำลังทำข้าวเย็นไงแม่โอ้นี่มันเจ๋งมากเลยแม่รอกินอยู่เลยนะ เออวันนี้เราจะมีมื้อเย็นกันเหรอเดี๋ยวกระดาษ กระดาษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหมายความว่าไงอ่ะ อืม เอ้ย ไอ้ลูกเฮีย มึงทำอะไรลงไป หน้ากูฟูมากเลยอ่าผมกำลังทำมื้อเย็นยังแม่ โอ้ยมึงกำลังจะเผาบ้าน เมื่อนั้นข้อสอบวิชาคณิตเออเดี๋ยวนะ อ้าว เนี่ยแฮหน้ากู อ้าวเชี่ยเอาไฟไหม้ไฟไหม้ไอ้เหี้ยไฟไหม้ เอาไอ้สัตว์บ้านกูไฟไหม้ oops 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 อ่าบ้านมึงไฟไหม้มึงดับไฟก่อนโอ้โห ตายห่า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 ละ มึงทำอะไรลงไป โอ้เชตตายแม่งทั้งแม่งลูกเลย โอ้กูได้ ending บ้านไฟไหม้ เชต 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 อ่าฮะ ได้เวลามาดูต่อกันดีกว่านะ ว่าเราจะเอาไปข้อสอบไปไว้ที่ไหนดีอะนะอืม อันนี้อะไร อันนี้ห้องห้องนอนเหรอ insert test เอ๊ะวิธีนี้ น่าสนใจนะ insert เจ๋งนะเจ๋งน่าน่าสนนะเออ เออเป็นวิธีที่แจ่มใช้ได้เลยนะ อ่า ต้องปิดประตูบ้านอ่าออกไปตอนรอต้อนรับคุณแม่ ได้เวลา ได้เวลารอคุณแม่ จะต้องรอคุณแม่ แม่ก็ไม่ไหวกูหาว คุณแม่กลับมาแล้ว อ้าวสวัสดีครับแม่ เออผมวันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะแม่โอเคเปล่าเออโอเคเอ่ออะไรล่ะลูก อืมได้เวลาอัปโหลด ความหวังของเราคือตัวนี้เราจะต้องทำมันได้โปรแกรม เราแรกเราต้องรีบก่อนที่แม่เราจะเข้ามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่เห็นได้โอ้ yeah it's let guess อ่าเราต้องเปลี่ยนเป็น A ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอ่าเปลี่ยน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  สวยอุ้ยแล้วก็ปริ้นเลย น่าจะปุ่มนี้นะปึ๊บเดี๋ยวนะ นี่มึงปริ้นมึงไม่รู้เหรอว่าปุ่มไหน โอ้โหหน้ากูไอสัตว์เอ้ย อือหือ ฉลาดจัดจัด โอ้เชิดแม่ ลูกทำอะไรในห้องแม่นะ ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีใช่ไหมโอ้ไม่นะแม่ผมผมแค่อยากจะเซอร์ไพรส์แม่นะเออคือผมผ่านข้อสอบไปนะโอ้จริงเหรอเรียรี โอ้นั่นมันเจ๋งมากเลยนะเอามาให้แม่ดูสิอืม อืมน่าสุดยอดไปเลยนะลูกแม่ขอบคุณครับ เฮ้ย นี่กู ending เว้ย โอ้โห ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่สาม ending ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครอยากให้พี่เนี่ยเล่น ending อื่นอีกก็กดไลค์กดกดแชร์ชอบมากๆกด sub แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ เอออยากจะให้พี่เล่นเกมนี้ต่อให้มันแบบเออครบทุก ending หรือใครอยากจะเห็น ending ที่เสีย Robux คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวพี่จะเติมเลย เติมให้น้องๆดูว่า ending เสีย Robux แต่ละอันเป็นยังไงนะทีก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับ กด sub กันด้วยนะ ใครไม่กดนะ กูจะ yes ตูดมึง
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญากระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายๆคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาว